สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอผมป๊อป วีระพลใน BT Channel ของเรานะครับ mm88new.com นะฮะ เมื่อวานนี้ เกือบตายครับสำหรับเปเชนะครับ ต้องได้คีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงประตูจุดโทษในนาทีสุดท้ายนะครับ ชนะ 2-1 แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ก็ถล่มโคโลนไป 5-0 เลยนะฮะคู่นี้ก็ผิดไป นะครับอ่ะมาวันนี้มาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ มีทั้งเลสเตอร์เจอแมนยูไนเต็ด แล้วก็แมเชลซีไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้เจอเบิร์นลี่ นะครับไลป์ซิก ออกไปเยือนไฟบวกคู่ไหนดีล่ะ น่าดูของนั้นเลย ผมไปที่แมนยูไนเต็ดก่อนแล้วกันครับ เจอกับเลสเตอร์ค่ำคืนนี้ครับ โอเลกุน่าโซชาออกมาให้สัมภาษณ์ หนักหน่วงมากถึงคริสเตียโนโรนัลโดประเด็นที่แม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังบอกว่าคุณน่าจะต้องออกสตาร์ทตัวจริงที่ดีที่สุดนะฮะ โอเล่ตอบกลับอย่างเมามันไปดูได้ในYouTube ช่องของผม search หา POPWERAPOL ใน YouTube นะฮะอาจจะคุยเรื่อง Exclusive ข่าวนะฮะปีศาจแดงวันนี้ไม่มีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และ ลาเฟวารานต้องใช้ไบยี่คู่กับลินเดเลิฟนะครับ ลุคชอกลับมาแล้ววันพิซาก้ากลับมาแล้วนะฮะก็เบียดคู่เซนเตอร์ นะกองกลางในวันนี้มีโอกาสที่มาติชจะได้ลงเป็นตัวจริงนะผมว่า เพราะว่าแม็กโทมิเน่เล่นมา 2 เกมกับทีมชาติสกอตแลนด์ นะครับในขณะที่ทางฝั่งของป็อกบาเนี่ยก็เล่นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนกองกลางแน่นอนโรนัลโดก็จะกลับเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับวันนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับ ในค่ำคืนนี้ครับเลสเตอร์ผลงานไม่ค่อยดีนะครับฤดูกาลนี้เริ่มต้นมาแย่เหมือนกันล็อเจอร์ก็มีข่าวจะย้ายไปคุมทีมแมนซิตี้นิโคลสันจีบแกไม่ไปแกบอกแกอยากไปทางฝั่งของเรือใบสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสเสมอสูงครับคู่นี้ผมมองไปที่เลสเตอร์จะเสมอแมนยูแบบน้อย 1-1 ก็ 2-2 น่าจะยิงกันเยอะนะ ไปที่ แมนซิตี้ครับเจอกับ เบอร์ลี่นะฮะคู่ปรับเก่า เวลาเล่นบ้านใครคนนั้นเก่งนะครับเวลาไปเล่นบ้านเบอร์ลี่แมนซิตี้ก็ยากทุกที แต่ถ้าเล่นบ้านแมนซิตี้เนี่ยเคยถล่ม 5-0 มาแล้วนะครับเฟรานตอเรสกระดูกเท้าแตกนะฮะเป็นข่าวร้ายมากๆเลยของเรือใบสีฟ้านะครับในการเจอกับ เบอร์ลี่วันนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกองหน้าของแมนซิตี้ไม่ค่อยเยอะนะครับสเตอร์ลิงก็มีข่าวจะย้ายทีมตลอด นะครับคือแมนซิตี้วันนี้คงชนะอยู่แล้วแหละแต่ถ้าจะถึง 3 ลูกเลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องคิดหนัก ผมว่าซิตี้อาจจะชนะแค่ 2-0 นะครับ นี่คู่ที่ 2 ไปบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับไลป์ซิกออกไปเยือนไฟบวกนะครับจิ้งจอกแห่งป่าดำเป็นทีมที่เก่งในบ้านมากๆนะมักจะไม่ค่อยแพ้ใครง่ายๆ
โอ้
วันนี้ผมว่าไลป์ซิกไม่ชนะ เพราะฉะนั้น3คู่นี้ครับผมมองไปที่
No ไลซิชนะ
แมนยูกับเลสเตอร์ 1-1 นะครับหรือ 2-2 นะครับแมนซิตี้ชนะเบอร์ลี่ 2 ลูก และไลป์ซิกเสมอไฟบวกครับ3คู่วันนี้จัดไป อย่าลืมไปดูประเด็น ใน YouTube ได้ช่องของผม POPWERAPOL ครับ
ไลซิชนะ
แมนยู and Leicester who win?
แม
What score?
Leicester win, I think.
Leicester win.
I know Manchester.
Manchester win. โอเค บ๊ายบาย.